สวัสดีทุกคน ก็ทักทายกันนะครับ วันนี้มา อยากจะมา แนะนำนะฮะให้กูคิดดีๆกับทุกคน เรื่อง ความสุข ความสุข ใครอยากรวยบ้างครับ อยากรวยก็ต้องทำตัวเองให้มีความสุข ความสุขเท่ากับรวย โอเคไหมครับ ความสุขเท่ากับรวย ถ้าคุณมีความสุขเยอะ คุณก็รวยเยอะ นะครับ ทำยังไงให้มีความสุข เลิกเสพข่าวลบๆ โอเคไหมครับ ข่าวลบละครข่าวพวก ที่ทำให้คุณแบบหดหู่ใจ เลิก ทุกอย่างครับ แล้วก็ เลิกฟังเพลง ที่ เศร้า ฟังเพลงสนุกสนุกสนุกสนานทำให้ชีวิตคุณแฮปปี้ เลิกเสพข่าวลบ เลิก ฟังเรื่องลบ เลิก คุยกับเพื่อนที่ลบๆแล้วก็เป็นตัวเองแบบไม่ต้องเกรงใจใคร โอเคไหมครับ แค่นี้ชีวิตคุณก็จะมีความสุข ถ้าคุณมีความสุขคุณก็จะรวย ความสุขเท่ากับรวยจำคำนี้ไว้นะครับ ความสุขเท่ากับรวยนะครับ ฝากไว้อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอบคุณที่รับชม